ถ้าเราจะทำความรู้จักนะครับกับวิวัฒนาการของสีย้อมผ้าครับก็คงจะต้องย้อนกลับไปนะครับถึงภูมิปัญญานะครับที่เป็นแหล่งกำเนิดของสีย้อมผ้าที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติครับและตอนนี้ครับผมก็เดินทางมาอยู่ที่สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชครับบริเวณพื้นที่แห่งนี้นะครับนอกจากจะมีผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์แล้วเขายังมีการอนุรักษ์พันไม้บางชนิดนะครับที่สามารถนำไปทำเป็นสีย้อมผ้าได้ครับ ผอครับหน้าที่ของสถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชนี่มีอะไรบ้างครับ
หน้าที่หลักจริงๆตั้งเท่าเราแรกเริ่มที่รับอนุญาตจากกรมป่าไม้นี่คือ
ครับ
เข้ามาศึกษาวิจัยเป็นพื้นที่เพื่อการศึกษาวิจัย
อืม ครับ
พอตอนนั้นเรารับอนุญาตพื้นที่ประมาณสัก สี่หมื่นหกพันหกร้อย ไร่
ครับครับ
เรามีประเภทป่าใหญ่ๆหลักๆคืออยู่สอง
อืม
สองประเภทคือป่าดิบแล้ง
ครับ
กับป่าเบญจพรรณ
อ่า
เพราะฉะนั้นไม้ที่สามารถย้อมสีได้เนี่ยเราจะพบทั้งในสองป่า ถูกไหมฮะที่ตรงเนี้ยจึงเป็นแหล่งอนุรักษ์พันธุกรรมพืช
โอ้ อืม ครับ
และก็สามารถที่จะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์พืชโดยเฉพาะไม้ย้อมสีสำหรับประชาชน
อืม ครับ
ในอนาคตข้างหน้า
ครับ
นะครับ
สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชแห่งนี้ครับตั้งอยู่ในเนื้อที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์ซึ่งได้รับการดูแลจากสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยให้ทีมวิจัยทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติได้ศึกษาข้อมูลจากสัตว์ป่าและต้นไม้สายพันธุ์ต่างๆครับและรวมไปถึงกลุ่มของต้นไม้ที่ให้สีย้อมผ้าด้วยครับ ก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวจะตามพี่สมัยนะครับเข้าไปดู วัตถุดิบที่จะเอามาทำเป็นสีย้อมผ้าได้ในป่าใช่ไหมครับพี่สมัยเดินทางไปไกลไหมครับ
ครับ อ๋อวันนี้เราจะเข้าไปก็ประมาณสักสามกิโลครับ
สามกิโล
อ่า
ตลอดเส้นทางที่พวกเรานั่งรถผ่านนะครับถ้าสังเกตดีๆจะเห็นต้นไม้ใหญ่ปกคลุมทั้งสองข้างทางพี่สมัยบอกกับผมครับว่าต้นไม้เหล่านี้สามารถนำมาย้อมสีได้ทุกชนิดแต่คุณภาพของสีนั้นจะไม่สวยและไม่คงทนแต่เดี๋ยวสักครู่ครับเราจะเดินทางไปถึงต้นไม้ต้นแรกที่พี่สมัยแนะนำว่าเป็นต้นไม้ที่ให้สีสันสวยงามซึ่งจะต้องเดินทางต่อเข้าไปในป่าลึกสักหน่อยครับ
ป่าตรงที่เรามานี้เราเรียกว่าป่าดิบแล้ง
ป่าดิบแล้ง
อ่าป่าดิบแล้งครับ
ป่าสแกราชแห่งนี้ครับมีอยู่สองประเภทด้วยกันนั่นก็คือป่าเต็งรัง และป่าดิบแล้ง ซึ่งไม้ให้สีส่วนมากจะเติบโตในป่าดิบแล้งเพราะว่าเป็นป่าที่มีดินลึกเก็บความชื้นได้ตลอดเวลาต้นไม้ที่มีขนาดใหญ่และสูงมีเนื้อและเปลือกไม้สีสันแตกต่างกันและต้นไม้ให้สีชนิดแรกแอบแทรกอยู่กลางป่าใหญ่ที่เราจะได้พบนะครับนั่นก็คือต้นไม้หน้าตาพิลึกต้นนี้ครับ
เห็นไหมลำต้นเขาจะเป็นไม้เลื้อยยาวเลย
อ่า ครับ
แล้วลักษณะเด่นเขาคือว่าเห็นไหมเปลือกเขาจะมีสีเหลืองๆแล้วก็มีหนาม
อ๋อ
ไม้แกแลเนี่ยบางทีถ้าคนท้องถิ่นเขาจะเรียกว่าหนามเข
หนามเขอ๋อนี่
อ่าคือลำต้นเขาจะมีหนามเห็นไหมฮะ
ครับ
อ่าถ้าเถาอื่นอย่างนู้นไม่มีหนามแต่ไอ้แกแลหรือหนามเขเนี่ยเห็นไหมมันจะมีหนามอยู่ที่
ครับ อืมอืม ครับ
เปลือก
ต้นแกแลที่แลดูแล้วคล้ายกับปลาหมึกมีหนามต้นนี้สรรพคุณเหลือล้นจริงๆครับโดยปกตินะครับชาวบ้านจะใช้แกแลไปเป็นยาสมุนไพรแก้ท้องร่วงบำรุงน้ำเหลืองและแกนของมันเองก็ยังให้สีเหลืองสดสำหรับการทำสีย้อมผ้าด้วยครับแต่จะต้องรอนะครับให้ต้นมีอายุมากกว่า สามสิบ ปีขึ้นไปก่อนถึงจะให้สีสันที่สวยงามและคงทนได้ดีครับ
นี่ก็เป็นต้นแกแลที่เราออกเดินทางมาตามหานะครับต้นที่นำมาทำสีได้นี่ต้องมีอายุ สามสิบถึงสี่สิบ ปีขึ้นไปต้นแกแลที่อยู่ข้างหน้าผมอยู่ตอนนี้นะครับมีอายุกว่าร้อยปี
ครับ และนี่คือส่วนที่เป็นกระพี้แล้วมันหลุดหมดแล้วเหลือเฉพาะแก่นนะนี่
อ่า
ช่วยดูนี่นะฮะนี่เห็นชัดเจนเลยนะครับนี่นะครับจะออกสีเหลืองๆไปแบบเหลืองทอง
อ่า ครับ นี่นี่อ๋อนี่ชัดเลย นี่นะครับก็เป็นลักษณะเปลือก
อืม
นะครับของแกแลที่อาจจะเห็นแก่นไม้อยู่ บางส่วนที่เป็นสีเหลืองๆนะครับ
อืม
นี่ ไม่มีกลิ่นนะพี่
อ่า
ไม่มีกลิ่น
อ่า
คนโบราณรู้ได้ยังไงครับว่าต้นไม้แบบนี้ มีสีซ่อนอยู่ด้านในนะครับแล้วนำมาทำสีย้อมผ้าได้
โอ้ ผมว่านี่คือเป็นองค์ความรู้
อ่า
ของบรรพบุรุษของเรา
ครับ
จากแกแลสีเหลืองมากคุณประโยชน์เรามาพบกับต้นไม้ให้สีอีกชนิดหนึ่งครับที่พี่สมัยบอกว่าเป็นไม้ที่ให้สีย้อมที่ออกไปทางสีม่วงน้ำตาลและแดงครับและที่สำคัญนะครับชื่อของต้นไม้ต้นนี้ก็ชวนออกแนวขนลุกนิดหน่อยกับต้นที่เรียกว่าประดู่เลือด
ตอนนี้นะครับพี่สมัยก็พาเดินมาดูอีกต้นหนึ่งที่ นิยมนำมาทำสีก็คือต้นประดู่นะครับที่เห็นข้างในตรงนู้นนะครับต้นใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆ
อ่า
ประดู่ป่าหรือประดู่เลือดต้นนี้ครับสามารถสูงได้ถึง สามสิบ เมตรเลยทีเดียวครับเป็นไม้เนื้อแข็งที่สามารถนำไม้มาเป็นโครงสร้างของอาคารและเครื่องใช้ต่างๆได้ครับแก่นและใบก็เป็นยาสมุนไพรชั้นดีและที่สำคัญครับส่วนของเปลือกชาวบ้านนิยมมาทำสีย้อมผ้า
อย่างต้นประดู่เนี่ยมันจะมีน้ำยาง
ครับ ครับ
ส่วนที่อยู่กับเปลือกเนี่ยจะมีน้ำยางสีแดงๆเหมือนกับที่เขาเรียกชื่อว่าประดู่เลือด
อืม ประดู่เลือดคือสีแดงลักษณะเหมือนเลือด
อ่านะครับ อ่าใช่
เดี๋ยวพี่สมัยนะครับจะลองเฉาะให้ดูว่าสีที่นำมาทำเป็นสีย้อมผ้าเนี่ยที่บอกว่าลักษณะสีเหมือนเลือดเนี่ยจะ หน้าตาออกมาสีจะแดงขนาดไหนนะครับ
อ่า โอ้โหเหมือนเลือดเลยนะฮะ
เนี่ยแหละครับยางที่มาจากต้นประดู่เลือดนะครับที่มีลักษณะก็เหมือนเลือดนะครับที่จะนำไปทำเป็นสีย้อมผ้าได้นะครับ
จากประดู่ป่านะครับยังมีต้นไม้ให้สีที่นิยมกันในกลุ่มของคนย้อมผ้าครับนั่นก็คือต้นขี้อ้ายที่ให้สีน้ำตาลออกเหลืองครับ
อันนี้ก็เป็นต้นขี้อ้ายนะครับนี่ที่เปลือก ข้างในก็จะเป็นลักษณะสีส้มๆนะครับอันนี้เขานิยมไปย้อมทำอะไรอะครับ
ใช่ครับ อ่าพวกนี้ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกผ้าฝ้ายอ่าผ้าฝ้ายผ้า
อ๋อ ครับอืมอืม
ทั่วไปที่ย้อมอ่ะ
นอกจากต้นขี้อ้ายจะเป็นวัตถุดิบสีย้อมผ้าชั้นดีแล้วพี่สมัยแกยังเล่าให้ฟังนะครับว่านี่แหละคือสุดยอดสมุนไพรตำรับภูมิปัญญาโบราณที่ได้ผลดีนักแล
รสฝาด
ชาเย็น
เวลาเราท้องเสียไง
ครับ
ใช้ได้ผลดีนะ
และยังมีต้นไม้อีกมากมายครับในป่าสแกราชแห่งนี้ที่สามารถนำมาทำสีย้อมผ้าได้ครับถ้าจะให้เดินดูทั้งหมดก็อาจจะต้องใช้เวลาเป็นเดือนเลยทีเดียวครับ และหลังจากนี้ครับพี่ๆนักวิจัยของเราครับก็จะขอสาธิตให้ดูว่าเมื่อนำไม้เหล่านี้ไปทำการย้อมนะครับสีที่ได้จะออกมาในรูปแบบไหนครับ
<laughs> ไม่อยู่บนเขียงเลยอะ นี่นะครับพอเราสับออกมาเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับลักษณะเปลือกไม้ก็จะ สามารถเห็นได้ในเรื่องของสีนะครับชัดเจนนะครับพี่จำลองอันนี้ก็จะเป็น
ครับใช่ครับครับ อันนี้ประดู่ครับอันนี้ประดู่นะครับประดู่ครับ
อันนี้ขี้ประดูประดูเข้มหน่อยนะครับขี้อ้ายก็จะออกส้มๆ
ครับ อันนี้จะเป็นส้มๆนะ
เมื่อเปลือกไม้โดนความร้อนนะครับน้ำในหม้อก็จะเริ่มเปลี่ยนสีครับต้มทิ้งไว้ สามสิบ นาทีพอได้เวลาก็นำผ้าลงไปจุ่มดูสีของเปลือกไม้ได้แล้วครับ
สีประดู่จะให้เป็นสีอย่างนี้เลยนะครับเวลาเราดูจะเห็นได้ว่า
อ๋อ โอ้
นะครับ
นี่สีแบบ
จะออกออกโทนน้ำตาล
ออก
พี่จำลองบอกครับว่าเป็นเพราะในส่วนผสมของเปลือกไม้ในปริมาณน้อยแต่ถ้าอยากได้สีโทนแดงเข้มก็ต้องเพิ่มเปลือกไม้ลงไปอีกครับและในหม้อถัดไปที่พอจุ่มผ้าแล้วนะครับจะได้สีออกไปทางเหลืองครับจากแก่นของแกแลนั่นเองนอกจากนั้นครับหม้อต้มจากเปลือกขี้อ้ายก็จะให้สีเหลืองสวยงามไม่แพ้กันครับ
จริงๆแล้วความเข้มข้นของสีเนี่ยนะครับจะขึ้นอยู่กับความหนาของผ้าด้วย
ครับ อืม
ถ้าผ้ามีความหนามากเส้นด้ายใหญ่เนี่ยนะครับก็จะทำให้สีเนี่ยมันติดได้ได้หนากว่า
ครับ อืม ครับ ไม่น่าเชื่อว่าภูมิปัญญาเหล่านี้นะครับจะเกิดขึ้นเมื่อหลายพันปีมาแล้ว
ใช่ครับ
คิดค้นโดยมนุษย์นะครับถือว่าเป็นภูมิปัญญาสมัยโบราณจริงๆครับ
ครับ ครับ ครับ
จากต้นทางวัตถุดิบธรรมชาติในป่าแบบนี้แล้วนะครับช่วงหน้าครับผมจะพาดูปลายทางของการย้อมผ้าในรูปแบบอุตสาหกรรมพื้นบ้านจะมีกรรมวิธีอะไรบ้างนะครับอดใจรอช่วงหน้าครับ
ก็เป็นสีที่ได้จาก
ย้อมมะเกลือผลมะเกลือ
ผลมะเกลือนะครับ